พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้ไปหยังอีกป้าแพงวันนี้ไปหยังอีก ไปกวาดทานพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ เป็น EP ที่9พี่น้อง EP ที่9พี่น้อง EP ที่9เด้อพี่น้องเด้อ ไปกับรถอีแต๊กคู่ใจ ลุงจันทร์ป้าแพง FC แฟนคลับทุกท่านก็จะได้รู้จักกันเนาะผมลงคลิปไป 2-3 คลิปแล้ว ไปได้รู้จักอยู่ครับ นี่ครับรถไถนาเดินตาม แบบพ่วงเด้อพี่น้องแบบพ่วง รถโคต้ายันมารถโคต้า รุ่นเก่าแรงเครื่องพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง ในการเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อ วันนี้ไปเอาทานคือเก่าแล้วพี่น้อง ขาตั้งกล้องมีอยู่แต่ว่าบ่ใส่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเดินทางเดิน เข้าสู่ โหมดการทำงานครับพี่น้องโหมดการทำงาน หรือว่า เป็นธุรกิจมืดนั่นแหละ <laughs> ธุรกิจมืดคือยังคือทานแหละ
บ่ได้เฮ็ดขายดอกว่าเพิ่นแน่เฮ็ดมาหนึ่งเตากิน
เฮ็ดวันหนึ่งเขากินเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายดอกครับ FC แฟนคลับทุกท่าน เฮ็ดไว้กินซื่อๆครับผม
ปันกับหนึ่งโรงงานโรงไทยหลาย
แม่นเฮ็ดไว้ปั่นกับโรงงานเด้อพี่น้องเด้อ FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง การเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง นี่ครับโอ้
แต่ไผนอกเปลือกมากบาด
เดินทางไปเรื่อยๆครับเดินทางไปเรื่อยๆ สโหมดการทำงานพี่น้องโหมดการทำงาน FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาให้กำลังแรงใจกันเด้อครับพี่น้อง สุผู้สุคนเฮา ทีมงานของวงการของยูทูบเบอร์เด้อพี่น้องทุกคน ตอนนี้คือ เฮาอยู่ในวงการยูทูบเบอร์พี่น้องทุกคนก็ต้องสิรู้จักอยู่ วงการยูทูบเบอร์เป็นไดถ้าบ่เฮ็ดคลิปก็บ่มี คลิปส่งพี่ยู ส่งพี่ยูไปเรื่อยๆพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
บ่ทานบ่ทาน
<laughs> ก็แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง รถอีแตกก็เป็นรถอีแตกคันเก่าแล้วพี่น้อง คันเก่าแต่ละ EP แต่ละ EP ไปเรื่อยๆพี่น้อง เราเป็นโหมดมืออาชีพพี่น้อง เอาเป็นมืออาชีพแล้วเราต้องได้เฮ็ดพี่น้อง วงการยูทูบเบอร์จังได๋เราก็ต้องได้เฮ็ดพี่น้อง คลิปแต่ละคลิปมีความหมาย แม่นบ่ป้าแพง <laughs> แต่ละคอนเทนต์คอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อแต่ละคอนเทนต์คอนเทนต์ไป
ต้นไม้ต้นนี้เขาตัดขาดแล้วต้น
ใส่
ตัดแล้วก็เขาซื้อ ต้นสายไฟเดี๋ยวเขามาตัด
ไก่สายไฟ
เดี๋ยวจะได้เขาตัดไฟแล้ว
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อันนี้เดินทางไปขน
ตัดลงว่าจะต้น
ขนถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เปิดค่าการมองเห็นเด้อพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายหรอกครับ เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม